สนับสนุนโดย Samsung ยู เอช ดี ที วี ได้อารมณ์สมจริงยิ่งกว่าตาเห็น เครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปตราจินเจน ดื่มน้ำขิงดื่มจินเจน ซอฟเฟล สเปรย์และโลชั่นทากันยุง เชฟรอน วุฒิศักดิ์คลินิก บริษัทสุภาลัยจำกัดมหาชน แชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิโปรตีนไหม
ท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณโหน่งวงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ดู
คุณโหน่ง ทำไมคนถึงตบมือให้คุณเหมือนคุณเป็นซูเปอร์สตาร์เวลาอยู่ในรายการเจาะใจแบบ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับเขาคงชื่นชอบผลงานของเราอะครับ
อ๋อไม่ใช่ว่าคุณเอาตังค์ไปแจกเขาอะไร
ใช่ครับ ไม่มีไม่มีเรื่องอย่างนั้นไม่มีเรื่อง
ไม่มีนะไม่มีโอเคโอเคไม่มีนะ <laughs> อ้าววันนี้มีอะไรดีๆมาฝากกันครับ
พี่ดูเนี่ยเป็นหนอนหนังสือใช่ไหมครับ
ใช้คำว่า ด้วงก็พอไม่
เป็นดวงดวง
ไม่ไม่จะใช้คำว่าอะไรไม่ถึงกับหนอนอ่ะแต่ถ้าสมัยเรียนเนี่ยอ่านเยอะ
ฮะฮะ สำหรับผมเนี่ยแน่นอนแล้วผมเป็นนักอ่านเป็นหนอนหนังสือตัวยง
อันนี้คุณระดับ จากนักอ่านกลายเป็นนักสร้างหนังสือแล้ว
การอ่านหนังสือเนี่ยมันให้อะไรมากมายกับชีวิตจริงๆครับ
ใช่ครับ
สำหรับพี่ดูเนี่ยหนังสือให้อะไรบ้างครับ
คือผมมีความรู้สึกว่าคนสมัยใหม่มักจะคิดว่าการการมีสื่อแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเป็นเรื่องดีแต่เชื่อไหมว่าหนังเรื่องหนึ่งที่สร้างจากหนังสือเนี่ยเมื่อคุณอ่านหนังสือเนี่ยคุณจะค้นพบว่ามันเหนือกว่า
ฮะ ครับ
เพราะจินตนาการของเรามันยิ่งใหญ่กว่า
ฮะ
เทคโนโลยีใดๆที่มนุษย์ยังสร้างได้นั่นคืออานุภาพของหนังสือ
ครับผม
มันเป็นเสน่ห์ที่ไม่มีอะไรทดแทนได้
ฮะฮะ
สร้างจินตนาการสร้างความอดทน
บ ใช่
ให้สมาธิให้ความรู้
ฮะฮะ ให้ความรู้
ให้ความเพียร
แต่คำถามคือทำไมคนไทยเราเนี่ย ถึงอ่านหนังสือน้อยพี่ดู
ค่าเฉลี่ยใช่ไหมเมื่อเทียบกับนั้น
ค่าเฉลี่ยเมื่อเทียบกับชาติอื่นๆประเทศอื่นๆเขาวันนี้ผมก็เลยเอ้ยเรามาคุยกันเรื่องการอ่านนะฮะ
ครับ
เลยจะพาหนอนหนังสือคนหนึ่งครับมาแนะนำผมพบเขาจากนิตยสารเล่มนี้ครับ
อ่าฮะนักอ่าน ครับทั้งเนี่ยของคุณนั่นแหละ
นิตยสารนิตยสารอเดครับ
ครับ
ไอ้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจโฆษณาอะไรเลย
ครับตอนแรกไม่พูดเขาก็ไม่คิดพอพูดปั๊บเขาคิดกันหมดแล้วครับ
เพราะหนัง เขาคิดเลยเหรอครับ
ครับ
หนังสือเขาดีจริงๆนะครับพี่ดูครับ
นี่ไงครับ
แล้วก็อเดนี่มีคอลัมน์เด็ดอันหนึ่งก็คือคอลัมน์นี้ฮะ คนสันปก
คนสันปก
ฮะ
คนที่ถูกเลือกให้อยู่ในสันปกเป็นเรื่องดีนะครับเวลาเราเสียบหนังสือในตู้เนี่ยเอานี่คือด้านหน้านะถามจริง
เนี่ยเป็นคอลัมน์ที่ฮิตมากเชื่อไหมฮะผมไปเจอใครเนี่ยเขาอยากลงคอลัมน์นี้กันเยอะแยะเลย
ใช่
ขอลงคอลัมน์คนสันปก
แม้มันจะเล็กมากดูดูไม่ค่อยเห็น
ใช่ครับแล้วข้างในเนี่ยเราก็จะมีบทสัมภาษณ์นะฮะ
คือน้องคนนี้นะ
น้องคนนี้ที่ผมจะพามาแนะนำนะครับน้องสโรชากิติสิริพันธ์หรือว่าน้องพลอยครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อึดอัดไหมพลอย
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นจริงๆหนูนั่งตรงกลางระหว่างเรานานแล้ว
<laughs>
ก็คือว่าน้องพลอยอายุยังน้อยแล้วก็มองไม่เห็นแต่เป็นหนอนหนังสือเอาสิ
ฮะ เขาเป็นหนอนหนังสือตัวยงอ่
จริง ๆก็ไม่
เออ
า
เชิงกับหนอนหนังสือเหมือน กัน
ฮะ
ยังไงคะยังไง
เมื่อเมื่อกี้ เมื่อกี้บอกว่าเป็นด้วง <chuckles>
ผมแค่ด้วงยังไม่ถึงกับหนอน
อัน อันนี้
ฮะ
อันนี้ อันนี้อาจจะยิ่งกว่าด้วง <chuckles>
ยิ่งกว่าด้วงเอาอะไรดีอะตัวบุ้งไม่ได้เดี๋ยวคัน
<laughs> ไม่ไม่แน่
คือถ่อมตัวไม่แน่ใจแต่หนูก็ชอบ
ฮะฮะฮะ
เพราะว่าจ
การอ่านใช่ไหม
ใช่ แค่ชอบการอ่านเฉย ๆ แต่ว่าก็คิดว่ายังมีหนังสือดี ๆ อีกมากที่ตัวเองยังไม่ได้อ่าน
อ่
อื
แล้วก็อยากอ่าน
มอื
า
อคือทุกคนอยากอ่านหนังสือได้
มอืม
ค่ะ
การเป็นนักอ่านมันเริ่มจากความอยากอ่าน
อ่า
ฮะ
หนูตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงครับ
เรียนอยู่ปี สี่ ค่ะคณะอักษรศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
โอ้อักษรจุฬาเอกอะไรคะ
อักษ รอักษรจุฬา
เอกภาษาและวรรณคดีไทยค่ะ
เอกภาษาและวรรณคดีไทย
เอกภาษาและวรรณคดีคือ
ค่ะ <chuckles>
แสดงว่าความชอบนี่มาทางสายวรรณคดีสายอักษรศาสตร์มาตั้งแต่เด็กๆก็ป่ะครับ
แปลว่ามันอาจจะซึม ซึมมาโดยที่ส
สะสมมา
ใช่ โดยที่เราไม่รู้ตัว
หนูมองไม่เห็นตั้งแต่เกิดหรือว่ามาเป็นทีหลังหรืออย่างไร
ตั้งแต่กำเนิดอะค่ะ
ตั้งแต่กำเนิดก็แปลว่าการเป็นนักอ่านของหนูเกิดขึ้นทั้งๆที่ตามองไม่เห็น
เกิดจากการฟังเรื่องราวต่าง ๆ ตั้งแต่ตอนเด็ก ๆ คือตอนเด็ก
ค่ะ
ๆ เนี่ยพ่อจะอ่านหนังสือให้หนูกับพี่ฟัง
อ่า ค่ะ
เริ่มจาก อย่างเช่น รถไม้ของขวัญ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อ่า
ใช่เวลาพี่อ่าน
ค่ะ
เราก็จะไปรบเร้าว่า "อ่านให้ฟังหน่อย" <chuckles>
อืม
พอพ่ออ่านก็
อืม
"พ่อ ๆ อ่านให้ฟังหน่อย"
อืม
พอรวมกันเนี่ยเราก็เลยกลายเป็นว่าเราได้อ่านหนังสือหลายแนวรวมๆกัน
การเป็นนักอ่านไม่ได้แปลว่าคุณมองเห็นหรือคุณมองไม่เห็นการเป็นนักอ่านของหนูคือการได้รับรู้เรื่อง
ใช่
จากใครก็ได้ที่เขากำลังเสพเรื่องนั้นอยู่
ใช่
สนใจเรื่องนั้นอยู่
ฮะ
ใช่
คุณพ่อชอบอ่านเรื่องอะไรตอนหนูเด็กๆ
ตอนนั้นพ่ออ่านการ์ตูนเรื่อง
การ์ตูน
สามก๊กค่ะ <chuckles>
โอ้ยาวดีนะการ์ตูนสามก๊กเนี่ย
โอ้
ใช่
แล้วไปจนจบไหม
จนจบ เอ่อจริง
กี่เล่มอ่ะยี่สิบกว่าเล่มไหม
ใช่ ตอนแรกพ่อก็คงจะไม่ได้คิดว่าจะอ่านให้จบหรอก แต่พอเราได้ฟังเล่มที่ สาม ปุ๊บ "
เราชอบ
พ่อ ๆ เล่ม สี่ หน่อยพ่อ <chuckles>
อื
อ๋
ม
พ่อ ห้า หน่อย
อ
ฮะ
<chuckles> พอต่อไปนี่พอพ่อว่างปุ๊บ พ่อ ๆ อ่านหนังสือกัน" อย่างงี้ค่ะ
ได้ประโยชน์ทั้งคู่
ฮะ
แบบนี้
ครับ
ใช่ไหมถ้าลูกบอกพ่อแม่ว่าอ่านให้หนูฟังหน่อยตัวพ่อแทนที่จะขี้เกียจก็ได้อ่านนะค่ะ
รบเร้าค่ะ พูดซ้ำ ๆ ทุกวัน
ค่ะ
ทุกวัน ทุกวัน
ค่ะ
ใช่ พ่อก็ต้องอ่านจนจบ
การอ่านของหนูเริ่มจากฟังคุณพี่กับคุณพ่อ
ใช่ อยู่ในครอบครัว
ต่อไปมันพัฒนาไปยังไงต่อการอ่านของหนู
ต่อไปก็พอขึ้นชั้นมัธยมเนี่ย พ่อจะไปยืมหนังสือเสียง
ค่ะ
จาก เอ่อ ห้องสมุดผู้พิการทางสายตาอะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังเป็นเทป Cassette อยู่
อ่า
ก็เปิดฟัง เปิดฟัง เสร็จแล้วก็พอฟังจบก็ "พ่อ ๆ เอาเรื่อง ใหม่
เอ
เรื่องไหนเนี่ยเรื่องไหนก็ได้เนี่ย
อ
พออยากฟัง" ว่าชื่อ
ไม่รู้จักนักเขียนไม่รู้จักอะไรใคร
ไม่รู้จักนักเขียนไม่รู้จักอะไรทั้งนั้น
ฮะ
แต่ว่า
คือประเภทฟังหมด
อืม
ใช่
มีอะไรมาฟังหมด
ใช่ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่า เฮ้ย หนังสือมันหาฟังยาก หา
เสน่ห์ที่มันทำให้หนูติดตามคืออะไรจ๊ะ ทำไมหนูถึงอยากฟังหมดอยากฟังไปเรื่อยๆเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
คือ คือพอ พอเราฟังแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราได้รู้สิ่งใหม่ ๆ มันเป็นโลกที่บาง บางมุมเราไม่เคยเจอ บางเรื่องมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตจริง อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่เคยเจอด้วยความที่เรายังเด็กด้วย แล้วก็
อืม
ยังอ่านน้อยด้วย มีประสบการณ์น้อยด้วย
ค่ะ
อีก อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของพวกจินตนาการ บางเรื่องมันก็จะเป็นเหมือนแฟนตาซี หรือว่า
อืม
อย่างวรรณกรรมเยาวชน อย่างเงี้ย แฮ แฮร์รี่ อย่างเงี้ย พ่อก็จะยืมมา
อืม คือตอนที่เขาเข้าอักษรจุฬาก็น่า
ค่ะ
จ้ะ
สนใจมากครับพี่ดู
ครับ
โอเคว่าเขามีโควต้าสำหรับผู้พิการนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าได้
ครับ ไม่แต่มันก็ต้องสอบเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ต้องสอบครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องมีผลงานใช่ไหมพลอย
อ่า
เป็นโครงการรับตรงพิเศษของภาษาและวรรณคดีไทย
ค่ะ
เราก็ไปหาข้อมูลมาว่า เฮ้ย ภาควิชานี้มีเกณฑ์ในการรับนิสิตเข้าไปยังไง
ค่ะ
อย่างอันนี้ก็จะใช้งานรางวัลประกวด แล้วก็ใช้เกรด ใช้คะแนน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตามๆเก็บๆมาให้ครบ ถ้าเกิดได้ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ก็ให้ใช้รางวัลแค่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเกิดไม่ถึงก็
สี่มันคือดีที่สุดแล้วอะ
ดีที่สุด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ต้องมีรางวัลอีกหนึ่งหนึ่งรางวัล
แล้วหนูได้เท่าไหร่หนูมีเท่าไหร่
ของหนูไม่ถึง <chuckles> ของหนูไม่ถึงก็เลยต้องใช้
นะครับ ได้สามเท่าไหร่
สามจุดเจ็ดกว่าๆ
โอ้โหสามจุดเจ็ด
โอ้โห
จำไม่
โอ้
ตายตายตาย
ได้
สามจุดเจ็ด นี่เรียนมาในชีวิต
พูดถ่อมตัวยังกับได้หนึ่งกว่า
คือคือหนูจำไม่ได้ หนูจำไม่ได้
ในชีวิตไม่เคยได้เกินสามเลย ดู
อ่าแล้วหนูต้องการรางวัลเพื่อให้เข้าอักษรนี้ได้
หนูไม่เคยประกวด
ค่ะ
ข้างนอกเลย ก็ ก็ไม่ได้ไปขวนขวายว่าจะต้องไปประกวดอะไรข้างนอกอะไรเงี้ย
แล้วคราวนี้มันต้องใช้แล้วทำไง
เนี่ย
พอเห็นเกณฑ์ออกมาตอนนั้นพฤษภาต้นๆ
อืม
ก็มันต้องยื่นภายในประมาณกันยา ก็สิงหากันยา ก็ เครียดๆอยู่
สองสาม
สามสี่เดือน
ก็เลยก็ ใช่
เราจะไปหารางวัลจากไหนอะลูก
ก็ตอนนั้นก็นั่งเสิร์ชในเว็บ
มันมีประกวดอะไร
มันมีประกวดอะไรบ้างอะไรที่มันเกี่ยวกับภาษาไทย
อืมอืม อืม
โอ้
ก็อันไหนส่งได้ก็ส่งก็
ได้รางวัลอะไรมา
ตอนนั้นเป็นกลอนที่สอง แล้วก็เรียงความที่สามอะค่ะ
ได้สองรางวัลเลย
ใช่ค่ะ เป็นโครงการเดียวกันเรื่องข้าวและชาวนาไทย
ก็ได้สองรางวัลพอเพียงพอแก่การเข้าเรียน
ใช่ ใช่
อ๋อก็คือถ้าเราไม่ใช่คนฟังหรืออ่านมามากเราก็จะสร้างสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ในเวลาอันสั้น
คือ
ครับ
ใช่ไหม
มันเป็นเรื่องที่สั่งสมมาเวลาที่เราอ่านเนี่ย เราจะได้
ใช่
ได้ภาษาของมันด้วย นอกจากเรื่องเนื้อหาของมันน่ะค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามพลอยคำถามหนึ่งนะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยมันให้อะไรกับชีวิตหนูบ้าง
คือหนูคิดว่ามันค่อยๆหลอมมาจน จนกลายมาเป็นตัวเราอะค่ะ เป็นความคิด
อืม
เป็นทุกอย่างที่ ที่เราเป็นอยู่ในตอนนี้
อืม
ทั้งภาษา ทั้งเรื่องของสาระต่างๆ โอเค มันอาจจะเป็นแค่ภาพในจินตนาการของเราอะ ซึ่งมันอาจจะ เราก็ไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าอย่างน้อยอะ เรา เราก็ยังมีภาพบางอย่างที่อยู่ในหัวเรา ทำให้เราเข้าใจคอนเซปต์บางอย่าง แล้วเราก็จะเหมือนกับอยู่กับมันได้อะ
อืม
ครับ ถ้าหนูตาดีเนี่ย หนูจะอ่านหนังสือได้ดีกว่านี้ไหม
บางทีถ้าเกิดหนูมองเห็นหนูอาจจะ อาจจะไม่ใช่คนที่ชอบหนังสือก็ได้
ฮะ
หนูอาจจะมีกิจกรรมอย่างอื่นที่เบี่ยงเบนความสนใจออกไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าอ่านหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านอะจะอ่านได้ดีกว่าไหม ก็น่าจะดีกว่า เพราะหนูจะมีโอกาสที่จะ ที่จะจ้องมันนานๆ
อืม
ที่จะใส่ใจกับแต่ละคำมากกว่าค่ะ
อืม อืมอ่า
หนังสือเล่มโปรดที่หนูชอบที่นึกออกตอนนี้อะไรคะ
คือแฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรอีก
ก็เพชรพระอุมา
เพชรพระโอ้โหเพชรพระอุมา
โอ้โห
ฟังจบหรือยัง ตั้งหลายภาคอ่ะ
จบแหละ แต่ว่าจบแบบอาจจะมีบางบางตอนที่ข้าม
ข้ามบ้าง
อ่าฮะ
ที่ข้ามไป
ยาวทีเดียวนะนี้ต้อง
ครับผม
ถ้าเป็นหนังสือนี่เขาต้องเรียกว่าคออ่านจริงๆ
คือถ้าเกิดมีเวลาก็อยากย้อนกลับไปอ่าน
ค่ะ
หลาย ๆ รอบ แต่ว่าเราก็เป็นพวกที่อ่านรอบหนึ่งแล้วก็
ไปหาเล่มใหม่
<laughs> ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากอ่านหลาย ๆ เล่มมากกว่า
อ๋อ
พันพลอยกับเพื่อนๆพี่ๆนะครับฝากบอกนะครับ
ครับ
ว่าถ้าใครจะบริจาคหนังสือเสียงเนี่ยยินดีรับ
ใช่
แค่ขอเวลาท่านและเสียงของท่านแป๊บเดียว
ครับ
ใช่ มันจะได้ทั้งประประโยชน์ของตัวเองแล้วก็ประโยชน์ของ
มันจะช่วยคนอ่าน
ครับผม
ครับ
คนอื่นด้วย
อ่านท่านอ่านเพียงครั้งเดียวคนที่เอาไปฟังต่ออาจจะเป็นร้อยคนพันคนท่านสามารถช่วยผู้พิการทางสายตาได้นะครับทั้งแอปที่น้องนัทพิธีกรเรา
ที่เคยมาออกจอใจเรา
เคยมาออกเจาะใจมาเล่าให้ฟัง
ครับ
Read for the Blind หรือแม้แต่ที่องค์กรหลายองค์กรเขาก็พยายามทำกันอยู่
ใช
ครับ
ใช่ไหมคะคุณ
่ค่ะ
ฟังจากน้องพลอยเล่า
อุปการ
ใช่
มาทั้งรายการนะครับพี่ดู
ครับ
ผมนึกถึงพระราชดำรัส
ครับ
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
คมคายมากครับพี่ดูพระองค์ท่านบอกว่าหนังสือเป็นการสะสมความรู้และทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ได้สร้างมาทำมาคิดมาแต่โบราณกาลจนถึงทุกวันนี้หนังสือจึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นคล้ายๆธนาคารความรู้และเป็นออมสินเป็นสิ่งที่จะทำให้มนุษย์ก้าวหน้าได้โดยแท้ผมเห็นด้วยทุกประการ
ครับ ชัดเจนครับรายการคืนนี้ไม่มีบทสรุปท่านผู้ชมสามารถรู้สึกได้ด้วยสัญชาตญาณของท่านเองว่าอะไรคือสิ่งที่ดีต่อชีวิตไม่ว่าท่านจะอยู่ในสภาพใดก็ตามการอ่านเป็นสิ่งหนึ่งในนั้นแน่ๆ
การอ่านมันเราเราอาจจะตอบไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจนกว่าที่เราทุกคนจะได้ลองอ่านมันด้วยตัวเอง
อ่าชัดเจนแต่เรียนจบแล้วใช่ไหมปีนี้
ใช่ค่ะเทอมสุดท้าย
ใช่แล้วหนูจะไปทำอะไรอยากทำ
อยู่
อาจารย์มกุฎอรดีครับ
ว่า
ผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ผีเสื้อบอกว่าถ้าเรียนจบให้มาทำงานด้วย
บอกว่า อ๋อมีคนจองตัวแล้วเหรอคะ
ยัง <chuckles>
มีคนจองตัวแล้ว
ไปอยู่กองบรรณาธิการหนังสือทำงานหนังสือที่เราชอบนะ
ทำงานหนังสือนี่แหละ อ่า
ตอนหนูยังต้องอ่านอีกเยอะค่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณโหน่งด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
เอาละครับคืนนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับพฤหัสหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับอ่าน้องพลอยสวัสดี
สวัสดีค่ะ
เออ
คนที่งดงาม จะสร้างสังคมที่งดงาม